ยองๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ถึงคลิปการเปิด ตัวแลกแต้มของกิจกรรมโกโตตามะนะทุกคน ตอนนี้เราก็ขาดแค่อะไร ขาดแค่คิโดตัวเดียวเองนะ ตัวอื่นเรามีหมดแล้วว่ะเรื่องนี้ก็ เปิดแบบหวังๆ เพราะว่าเราก็ทำมาทุกกิจ เราก็อัดคลิปทุกกิจก็อัดด้วยกันนะไม่แน่อาจจะมีออกคิโดก็ได้ อาจจะออกตัวอะไรที่เราต้องได้ซ้ำปะ มาลุ้นกันเลย เรื่องนี้ก็
เอ้ย
ช่วงนี้ก็ใช้บ่อยนะ
อี
<laughs> แต่ว่ามันใช้ตัวเดียว มันไม่ได้ใช้สองตัวมาทำไมเรื่องนี้ หน่อย อ่ะนะคะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวแลกแต้มนะ และทุกคนล่ะคะเปิดได้ตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ สวัสดีก็ไปลาดีกว่า ไปกับพ่อดุกนะคะ อันยองนะคะทุกคน